วันนี้ฟันเน็ตเข้าแล้วนะ
เดี๋ยวบอกอีก 5 เดือน
จริงเหรอ
นะ
ไม่รู้รู้สึกไปเองพี่เต้จ้องขนาดนั้นสิ
ล้ม ล้ม
ไม่ใช่หนูเห็นในทีวีอ่ะ
มันเป็นมุมกล้อง
เหรอ
เพิ่งเห็นว่าฟันพี่โก้ว่าจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ
ฟันมันจะเข้าง่ายงั้นเลยเหรอ
ดูดิดูดิดูดู
อะไรนะ
ฟันพี่โก้อะ
ดิ
ไออันนั้นอะ
หันข้างหันข้าง
อันเนี้ยรออันนี้รออัน
อันนั้นอะเออรอ
เออ
นี้อยู่
อันนี้ใช่ถ้าอันนั้นเข้ามันจะ
เออเออ ถอนซี่นั้นออกอ่ะเออก็ง่ายแล้ว
เนี่ยท่านเนี้ย
นี่พัฒนาขนาดดัดเองแล้ว
ปกติใช้อยู่บ้าน
ต้อง ไม่ต้องบอกหมอว่าไอโมซี่เนี่ยต้องแบบหนากว่าโมซี่อื่นหน่อย ให้มันเข้าเร็วขึ้นไง
ไม่มันกำลังดึงยางอ๋อ
ไม่มันดึงอยู่อันเดียวเองเนี่ย
มันต้องขยับข้างในเข้าไปก่อน
อันเนี้ยดึงยางยากเพราะว่าเขาเจาะรูมาตื้นอะ พอเกี่ยวยางใช่ไหม ดีดปากตลอดเลยอะ
เจ็บมากเลยอะตอนมันดีดอะ
แล้วยางอันเนี้ยไม่เหมือนยางอันนี้นะ
งานเส้นเล็กไง
ไม่เหมือนยังไง
ยางอันนี้ไม่เหมือนยางอันนี้นะ
ไม่หนามากยางรุ่นใหม่ที่เพิ่งได้มาหนามากแบบกำลังจะนอนแล้วแบบเฮ้อโปะ หาวอะก่อนกำลังจะนอนแล้วเข้าใจไหมคือแบบ
อ๋อมันไม่ยืด
ไม่ใช่มันไม่ยืดถ้ามันรู
ไม่ใช่เนี่ย
มันใหญ่ไง
อ้ากว้างเกินไง
ถ้ามันรูลึกถ้าเขากรีดลึกอะ จะไม่โป๊ะ แต่เมื่อกี้ก็แบบเฮ้อโป๊ะ
สะดุ้งตื่น
แล้วต้องแบบ
อ๋อมันหลุดใช่ไหม
พอมันดีดอ่ะมันหลุดแล้วมันจะ
ถามพี่วิวเลยบางวันอะ ใส่แล้วนะ
หลุดโดน
ไม่เคยดัดฟันไง
กำลังใส่อะพอกำลังจะกัดเข้าอะเฮ้อโป๊ะ แล้วประมาณสัก5-6 ครั้งจนได้แบบไม่ใส่ยางแล้วเหยินก็เหยินไปเลย ก็เลยรออันต่อไป
เนาะ เหยินก็สวยเนาะ
คิดยังไงกับปัญหาราคายาง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวจะไปม็อบอยู่เนี่ย
อ๋อที่โลละ70เหรอ
จะไปติดม็อบกับเขาไหม
ไม่ติด
หรือจะเอายางพี่บอล
ยางนี่
เออ
แหม
ขอบ
เอากี่นิ้วเอา
มิชลินมิช
18
กี่นิ้ว
ลิน
ชุดนักศึกษาที่แบบนั่นมากนะเข้าสมัยนิยมมากนะ
ทำไมเหรอ
แต่ว่าผิดระเบียบไปเลย เขาต้องฟิตทั้งกระโปรงทั้งเสื้อที่ฟิตแต่กระโปรง
ข้างบนก็ฟิต
อะไรฟิต
รัด
ร่างกาย
คอรัดติ้วเลย
เนี่ยเหรอ โอ้ยหนูไม่ติดก็บุญแล้วมั้งเนี่ย กระดุมหายแหละ อ๋อไม่มีแต่ไหนแต่ไรเหรอ
มันไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อ
กระดุมคอนมีที่ไหนอะ
ไม่มันมีแต่กรีดออก
อ๋อนั่นชุดนักศึกษามี
มี
มัน
มันต้อง
เวลา
มีกระดุมอีก
กรีด
เขาตัดให้เขาตัดออก
อันหนึ่งไง
มันต้องตัดออก
แต่มันติดไอเนี่ยตุ้งติ้งอ่ะ
วันรับปริญญา
แล้ว
ก็วันที่
มันต้อง
ปัญญา
มันจะใส่
ติด
ติดกระดุมเป็น
ตุ้งติ้งแหละ
เออเราไม่มีเหรอที่
คอ
มีค่ะหนู
ใส่ปกอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ใส่เออ
ไม่ใส่
อืม
เพราะมันไม่หายไปไหนไม่รู้
มันก็หายไปเพราะ
คือหนูอยากใส่แต่มันหาย
ไม่ใช่ ไม่ได้อยากใส่อยู่แล้วนะ
ไม่ได้ใส่อยู่แล้ว
ใหม่กันหมดเนี่ย
เอา
อ้าวไม่ม่วงวะ ม่วง